สวัสดีนะคะพบกับเราช่องพายภูผาพังโบวี่ค่ะ วันนี้นะคะ พาน้องๆของเรา มาร่วมทำบุญนะคะ ที่บ้านของพ่อพายหนุ่มเสกนะคะ บ้านของพ่อใหญ่เหมาซับมากนะคะ นี่น้องๆของเราแต่งตัว เรียบร้อยแล้วนะคะ ยืนรอเวลานะคะ ทีมงานมาทั้งซุ้มเลยนะคะ ซุ้มท่าทรายของเรา หล่อๆสวยๆกันทั้งนั้นเลยนะคะ นานๆได้ใส่ชุดนะคะ มาหมดซุ้มเลยนะคะ วันนี้ทีมงานซุ้มท่าทรายของเราร่วมทำบุญนะคะทำบุญ กฐินนะคะ วัดป่าหนองพยอมนะคะ ไปชมกันตอนตั้งขบวนนะคะ แล้วก็ตอนแห่นะคะ นี่นะคะ เราเตรียมความพร้อมจะเริ่มขบวนแล้วนะคะ นี่แม่โบกับน้องภูผาแล้วก็มีอีกหลายๆเชือกทีมงานซุ้มท่าทรายของเรานะคะ นี่ขวัญอ้วนพาภูผาไปแล้วนะคะ เราจะเริ่มแห่กันแล้วนะคะ นี่ท้ายนี่ของแม่โบนะคะ
ขาที่สามเหรอเตี้ย โอ้นี่ตีบ้างขาที่ห้า ขาที่ห้า
นี่ภูผาของเรานะคะ ชมบรรยากาศกันนะคะ นี่กำลังตั้งขบวนนะคะนี่มีน้องเล็กด้วย ไปแดมสั้นนะคะของ ลุงเล็กนะคะ แล้วก็อีกหลายๆเชือกนะคะ จะเป็นควานเต้ยนะคะ ควานเต้ยพายขวัญเมืองนะคะ แล้วฝั่งนั้นก็เป็นทีมงานซุ้มท่าทรายของเรานะคะ ทีมงานซุ้มท่าทรายกำลังเดินทางมานะคะ เห็นไหมคะน้องพลายภูผาของเรานะคะ อยู่ตรงนั้นนะคะ แล้วก็พี่ขุนนะคะ พี่ขุน ขบวนเริ่มแล้วนะคะ ขบวนเริ่มแล้ว ค่ะวันนี้เราก็ มาเจอขบวนเดอะแก๊งนะคะ เจอขบวนเดอะแก๊งโอ้ย ชุดขาวๆนะคะ ชุดขาวๆที่ลากรถอยู่นี่คือ น้องดาวมงคลนะคะ นี่ขบวนรำนะคะ โอ้ยน่ารักมากๆเลยนะคะ นี่ แห่ขบวนกฐินนะคะ เจ๊หมุนนำทีมด้วยเจ๊หมุนนะคะ <laughs> นำทีมด้วยเจ๊หมุนของเราค่ะ แล้วก็เหล่าแม่ควาน เหล่าคุณแม่ของน้องๆนะคะ นี่น้องดาวมงคลนะคะ น้องดาวมงคลของเราโอ้ยหล่อมากๆเลยนะคะ
เครื่องมันจะร้อนเครื่องมันจะร้อน เครื่องมันจะร้อน
ชุดน่ารักลากรถนะคะ นี่คุณหมออุ้มบุญ น้องปีใหม่นะคะ แล้วก็นี่ด้านหลังเป็นน้องเลิศรักโอ้น่ารักมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ เดินขบวนถึงวัดแล้วนะคะ โอ้โปรยทานด้วยนะคะ ขอพายหนุ่มเสกนะคะเชือกแรก พายแซมสั้นนะคะเชือกที่สอง ก็ พายขวัญเมืองนะคะขวัญเมือง พายสีทับไทยค่ะตอนนี้กำลังเดินรอบศาลานะคะ เดินรอบศาลา สำนักสงฆ์วัดป่าหนองพยอมนะคะ นี่นะคะพายแก้วพายสมหมายนะคะ ที่ช้างเพิ่งล่มไปพ่อพายสักใบนะคะ พายเป๊ปซี่นะคะนี่พายเป๊ปซี่นะคะ สีดอกคุณเงินนะคะสีดอกคุณเงินค่ะ อันนี้พายทองแท้นะคะพายทองแท้ หลายเชือกมากๆเลยนะคะ นี่ แม่โบวี่นะคะ นี่ พ่อพายภูผาของเราค่ะ ด้านหลังเป็นพังบัวตองนะคะ พังบัวตองพังคำหมื่นนะคะ พังคำหมื่นนะคะ พายน้ำแตงค่ะพายน้ำแตงนะคะ พายน้ำแตงของเรานะคะ อันนี้มงคลน้อยนะคะมงคลน้อย พังขันเงินนะคะพังขันเงิน อันนี้พังแม่มูลนะคะพังแม่มูลแล้วก็พังพี่ดาวค่ะ ทีมงานซุ้มท่าทรายของเราวันนี้มา13เชือกนะคะ ปิดท้ายนะคะปิดท้ายก็คือ พ่อใหญ่ทองคำนะคะปิดท้ายคือพ่อใหญ่ทองคำนะคะ
เยี่ยมแน่เยี่ยมแน่ที่หนาบูดไร เยี่ยมแน่
<laughs>
ก่อนพด
ท้ายคือพ่อใหญ่ทองคำนะคะ โอ้ชมความคึกคืนสนุกสนานนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็ต้องขอลาแม่แม่ FC ทุกท่านไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปช่องน้อยๆของเรานะคะไว้เจอกันใหม่นะคะ